สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเบียร์ก็จะออกมาแสดงความดีใจกับบ่าวพีสาวเจนนะครับผมที่ มียอดติดตามตอนนี้เดินทางมาถึง 4,000 Subscribe แล้วนะครับผมนะฮะก็ ขอให้พี่เจนกับน้องพีนะครับขอให้ สู้ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ อัพคลิปลงบ่อยๆนะครับนะขอให้ได้ตังค์จาก YouTube เยอะๆนะครับผมนะฮะก็ ถ่ายคลิปแบบว่า คนมากินข้าวปุ้นร้านเราโปรโมทร้านเราบ่อยๆนะครับผมนะฮะก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับผมวันนี้ เบียร์กับ ตั้งใจ เตรียมของขวัญให้นะครับ 4,000 Subscribe นะครับผมอาจจะ เป็นของขวัญ ราคาไม่แพงแล้วก็ ใส่เงินบ่หลายเนาะแต่เบียร์ตั้งใจให้นะครับเพราะว่า จะอะไรล่ะมันเป็นแบบ เราทำมาค้าขายเนาะนะฮะ นี่เลยเบียร์ก็เตรียมนี้มาให้ เบียร์ซื้อ ผ้าเปื้อนนะครับ สองตัวสีเขียวกับ ไม่คิดว่าพี่เจนน่าจะชอบสีเขียวแล้วก็บาพี่ จะชอบสีนี้ สีน้ำตาล นะครับผมเบียร์ก็เลย ซื้อมาให้ ตั้งใจซื้อมาให้มันอาจจะราคามันอาจจะแบบ ดูไม่แพงไม่หรูหรานะครับแต่ว่า ตั้งใจให้ด้วยใจนะฮะ ฉลอง 4,000 Subscribe นะครับผม ลงมนต์ลงยันเรียบร้อย รับรองใส่ ผ่านเพื่อนขายดีเลย ขายดีคือไก่ทอดเลย นะสองตัว สีเขียวกับสีนี้นะครับ เดี๋ยว มื่อนี้คงจะออกไปวันทันแล้วแหละเพราะว่า เบียร์ก็จะลงตลาดแล้วนะครับ แล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์ก็แม่ก็ เอารถไป ธุระนะครับลุงก็ไม่อยู่ ขี้ข้านเอารถยนต์ออกไปเพราะว่าเบียร์ขนของขึ้นรถแล้วนะครับก็เลย เอาไว้พรุ่งนี้นะเอาไว้พรุ่งนี้ ได้จะออกไปให้แล้วก็ไปฉลองกินขนมจีนด้วยนะครับที่ ร้านขนมจีนนะครับบ่าวพี่กับสาวเจนนะครับผม นะฮะ ตั้งใจให้เด้อ เอาไปแล้วก็ใส่เด้อใส่แบบว่า ขายจึงขายดีแล้วก็ เขาจะเบิ่งแบบร้านเขาสะอาดสะอ้านใส่ผ้าเปื้อนด้วย นะฮะสองตัวตั้งใจให้นะครับ ก็ อาจจะ ราคาบ่แพงเนาะนะครับก็ให้ด้วยใจนะครับ เพราะว่า เราก็เติบโตมาด้วยกันเนาะกับคนบ้านเดียวกันครับพี่น้องนะฮะ ถ้า มันเป็นไปบ่ได้ดอกที่เราจะบ่คุยกันเนาะเพราะว่าก็เห็นกันทุกมื้อทุกมื้อนะครับพี่น้องนะครับเบียร์ก็ฮักแพงคือเก่าแหละก็ อาจจะดูอยู่แล้วก็ อยากจะช่วยอยู่นะครับ แต่ เราก็ ดูอยู่ห่างๆนะครับผมนะฮะก็เห็นคลิปน้องหลังๆก็ มันยอดไม่ค่อยถึงพันนะครับ ผมเบียร์ก็เลยอยากจะ กลับมาผลักดันนะครับผลักดันให้แบบ ให้ถึง ให้คนดูเยอะๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ ผมที่ช่อง บ่าวพีกับสาวเจนนะครับ ผมนะฮะกดติดตามนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เหรียญก็ยังไม่ถึง100เหรียญเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยนะครับผลักดันให้ถึง100เหรียญนะครับขอให้น้องได้ตังค์เร็วๆนะครับ ผมเพราะว่า เบียร์ก็ได้ตายตัวอยู่แล้วล่ะเบียร์ นะครับ ก็ อยากจะ จังไรแหละเขาแบบ อยากจะช่วยคนที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวนะครับ แล้วก็อยาก แบบทำเป็นเหมือนแบบเกาะกลุ่มกันดึงกันไปนะครับ บางที่เบียร์ขาลงนะครับ ผม เขาอาจจะดึงเบียร์ขึ้นก็ได้ นะครับ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะครับ ผมนะฮะ เดี๋ยวจะออกไปพรุ่งนี้เด้อเดี๋ยวจะเอาไปให้คนอื่น เตรียมมาให้แล้วล่ะพรุ่งนี้จะออกไปให้ นะก็ขอให้ บ่าวพี่กับพี่เจนนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับนะฮะ ตั้งใจทำมาหากินแล้วก็เก็บตังค์นะครับ ให้ได้เยอะๆนะครับนะฮะ อยากได้หยังก็ซื้อเอานะครับ ผมแม่นบ่ล่ะเฮามีเงินเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้ไปขอไผอะไรเฮาแบบ ค้าขายเนาะนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ ขอให้ขายขนมจีนดีๆนะครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปหานะครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เบียร์ไป อาบน้ำก่อนเด้อ